รัฐบาลเตือนประชาชนป้องกันตนเองและคนในครอบครัวจากโรคฤดูฝน หลังกรมควบคุมโรคชี้ยอดผู้ป่วยไข้เลือดออกทั่วประเทศยังสูงแนวโน้มระบาดในผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูกาลที่มีโรคหลายชนิดที่ต้องเฝ้าระวังนะคะโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกที่ล่าสุดกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานพบผู้ป่วยทั่วประเทศเพิ่มขึ้นโดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 10 สิงหาคม 2565 พบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้ว 16,276 รายค่ะเสียชีวิตแล้ว 14 รายโดยผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุ 35 ปีขึ้นไปสอดคล้องกับแนวโน้มผู้ที่ป่วยเป็นกลุ่มผู้ใหญ่มากขึ้น ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนสังเกตอาการของบุตรหลานคนในครอบครัวหากมีลักษณะอาการไข้สูงเฉียบพลันและสูงลอยร่วมกับปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวอาจมีจุดแดงเล็กๆขึ้นตามลำตัวแขนขาคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องแล้วก็เบื่ออาหารนะคะโดยหากอาการไข้สูงเกิน 2 วันเช็ดตัวหรือว่าทานยาแล้วไข้ไม่ลดลงให้รีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ทันทีค่ะเพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยและรักษาลดโอกาสการเสียชีวิตนอกจากนี้นะคะควรที่จะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายรอบบ้านโรงเรียนและชุมชนเช่นใช้ทรายกำจัดลูกน้ำบริเวณน้ำขังหรือทำลายภาชนะที่มีน้ำขังปิดฝาถังขยะให้มิดชิดทิ้งขยะประเภทภาชนะใส่อาหารลงในถังขยะที่มีฝาปิดเพื่อไม่เป็นการเพิ่มแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะ นอกจากนี้นางสาวไตรศุลีกล่าวด้วยว่าทางด้านสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ก็ได้มีคำเตือนนะคะขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงครูผู้ดูแลเด็กเล็กในโรงเรียนอนุบาลสถานรับเลี้ยงเด็กเพิ่มความระมัดระวังการเกิดโรคมือเท้าปากค่ะเนื่องจากว่าโรคนี้นะคะแม้จะเกิดขึ้นตลอดปีแต่จะเพิ่มขึ้นมากในช่วงฤดูฝนโดยต้องเฝ้าระวังเด็กเล็กโดยเฉพาะกลุ่มต่ำกว่า 5 ขวบค่ะทั้งในเรื่องของความสะอาดการคัดกรองและสังเกตอาการซึ่งผู้ป่วยจะมีไข้อ่อนเพลียเจ็บปากกลืนน้ำลายลำบากเนื่องจากมีตุ่มแดงที่ลิ้นเหงือกและกระพุ้งแก้มมีตุ่มพองใสแดงที่ฝ่ามือนิ้วมือฝ่าเท้าโดยส่วนใหญ่อาการในเด็กมักไม่รุนแรงและหายได้เองแต่ก็ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะหากเป็นกรณีไข้สูงไม่ยอมทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำอาเจียนบ่อยหอบแขนขาอ่อนแรงชักต้องรีบพบแพทย์เพราะว่าอาจเกิดภาวะสมองอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าน้ำท่วมปอดซึ่งรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันโควิด -19 ก็สามารถป้องกันโรคมือเท้าปากในเด็กได้ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านการล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆโดยเฉพาะหลังการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายหรือว่าภายหลังการขับถ่ายหรือเปลี่ยนผ้าอ้อมหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันเป็นต้นค่ะ องอาจชี้ยังไม่น่าจะมีการยุบสภาในขณะนี้เชื่อจะบริหารแผ่นดินไปจนครบวาระค่ะ นายองอาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคและประธานสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกระแสข่าวการยุบสภาในขณะนี้ค่ะว่าการยุบสภาเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจจะตัดสินใจขณะนี้อำนาจการยุบสภาอยู่ในมือของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีว่าจะตัดสินใจใช้อำนาจยุบสภาหรือไม่อย่างไรก็ตามการยุบสภาโดยทั่วไปมักเกิดขึ้นจาก3ปัจจัยค่ะคือ 1. สภากับรัฐบาลมีปัญหาขัดแย้งกันอย่างรุนแรง 2. กฎหมายสำคัญไม่ผ่านสภาหรือนายกรัฐมนตรีถูกลงมติไม่ไว้วางใจจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและ 3. มีปัญหาภายในพรรคร่วมรัฐบาลจนไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปได้ เมื่อพิจารณาสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะพบว่าสภากับรัฐบาลไม่มีปัญหาขัดแย้งกันขณะที่กฎหมายสำคัญก็คืองบประมาณก็ผ่านสภาแล้วนายกรัฐมนตรีก็ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจและไม่มีปัญหาภายในพรรคร่วมรัฐบาลขณะเดียวกันรัฐบาลก็คงต้องการทำหน้าที่ให้ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกให้ดีที่สุดพร้อมทั้งใช้เวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่สภาจะครบวาระในเดือนมีนาคมปีหน้าเพื่อแต่งตั้งโยกย้ายกระชับอำนาจให้เรียบร้อยรวมถึงการบริหารจัดการงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายเพื่อสร้างผลงานเมื่อพิจารณาจากเงื่อนไขปัจจัยต่างๆแล้วจึงเชื่อว่าการยุบสภายังไม่น่าเกิดขึ้นในตอนนี้ทั้งนี้เชื่อว่ารัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินไปจนครบวาระหรืออาจยุบสภาก่อนสภาจะครบวาระเพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำงานให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนให้ได้มากที่สุดต่อไปค่ะ ธนกรเผยเตรียมผนึกกำลังสสใต้ของพลังประชารัฐลุยช่วยประชาชนทุกด้านสัปดาห์หน้าลุยนครศรีธรรมราชที่แรก นายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าตนพร้อมด้วยสสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐมีแนวคิดที่จะลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนภาคใต้ร่วมกันในทุกด้านทางด้านสาธารณสุขหรือปัญหาปากท้องโดยจะช่วยเข้าไปประสานกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุดซึ่งในวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 จะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตพื้นที่ของนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ สสนครศรีธรรมราชเขต 3 พรรคพลังประชารัฐเพื่อร่วมงานโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนพร้อมอาชีพดีพร้อมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแต่ยังคงติดตามสอบถามปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนผ่านสสอยู่เป็นระยะขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนั้นก็ประสานงานได้ทันทีโดยไม่สะดุดดังนั้นเชื่อว่าวันนี้คนใต้รักพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเพิ่มมากขึ้นเพราะมีผลงานให้เห็นมากมายและทั้งสองท่านจะเดินหน้าแก้ปัญหาประเทศและประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ประเทศมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน สินิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยธุรกิจนำเที่ยวฟื้นตัวชัดเจน 7 เดือนจดทะเบียนจัดตั้ง 549 รายเพิ่มขึ้น 169% สอดคล้องจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยกว่า 4 ล้านคนค่ะ นายสินิตเลิศไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าหลังจากที่รัฐบาลและทุกภาคส่วนได้ร่วมกันทำงานเพื่อขับเคลื่อนภาคการท่องเที่ยวให้ฟื้นตัวกลับมาโดยเร็วซึ่งเป็นนกลไกสำคัญและรายได้หลักในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศล่าสุดสัญญาณการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวชัดเจนขึ้นค่ะโดยในช่วง 7 เดือนแรกปี 2565 นะคะธุรกิจนำเที่ยวและสำรองการเดินทางของไทยมีการจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจใหม่ 549 รายทุนจดทะเบียนกว่า 988 ล้านบาทโดยจัดตั้งเพิ่มขึ้นจากปี 2564 เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 169.12 โดยธุรกิจนำเที่ยวและสำรองการเดินทางที่ดำเนินกิจการอยู่ล่าสุดมีจำนวนทั้งสิ้น 11,891 รายค่ะส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครรองลงมาคือภาคใต้ภาคกลางและภาคตะวันออกตามลำดับ ทางนี้คาดว่าผลประกอบการรวมของธุรกิจในปีนี้น่าจะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เริ่มคลี่คลายทำให้ประชาชนส่วนใหญ่สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันและท่องเที่ยวได้อย่างปกติมากขึ้นอีกทั้งมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวจึงถือเป็นโอกาสของธุรกิจนำเที่ยวและสำรองการเดินทางที่จะกลับมาฟื้นตัวตามสถานการณ์การท่องเที่ยวที่ดีขึ้นสอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยช่วง 7 เดือนแรกของปีกว่า 4 ล้านคนค่ะ กรมการค้าภายในเผยน้ำมันปาล์มขวดทยอยลดราคาลงยอมรับแต่ละพื้นที่อาจขายไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการสต็อกขณะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปรับราคาแล้วค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าทางกรมยังคงติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องโดยในส่วนของราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเพื่อการบริโภคเวลานี้ทยอยปรับราคาลดลงอย่างต่อเนื่องโดยในส่วนของห้างค้าส่งนั้นเฉลี่ยราคาอยู่ที่ขวดละ 52 บาทถึง 54 บาทสำหรับห้างค้าปลีกรายใหญ่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 54 บาทถึง 58 บาทแล้วแต่ยี่ห้อ ซึ่งราคาในระดับดังกล่าวถือเป็นราคาที่ปรับตัวลดลงจากช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าแล้ว แต่ราคาของแต่ละห้างอาจมีราคาที่ปรับลดลงไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับต้นทุนในการบริหารจัดการรวมถึงสต็อกของแต่ละห้างด้วยและจากการสำรวจห้างค้าปลีกย่านราชดำริในวันนี้นะคะ พบว่าราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวด มีราคาเฉลี่ยตั้งแต่ขวดละ 54 บาทถึง 58 บาท โดยทางห้างยังคงจำกัดปริมาณการซื้อไม่เกินครอบครัวละ 6 ขวด เพื่อให้สินค้ากระจายได้อย่างทั่วถึง สำหรับสินค้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นได้มีการทยอยปรับขึ้นราคาแล้ว โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อมาม่าปรับราคาเพิ่มขึ้นจากขนาด 10 ห่อ 58 บาทเป็น 62 บาทค่ะ กลุ่มเบญจจินดาจัดกิจกรรม BCG Race for the Challenge รวมพลนักวิ่งกว่า 1,000 คน ระดมรายได้ 800,000 บาทบริจาคมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ วันนี้ 28 สิงหาคม 2565 คุณวิชัยเบญจรงคกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มเบญจจินดา เป็นประธานเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ BCG Race for the Challenge ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มเบญจจินดา โดยมีเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งกว่า 1,000 คน มีระยะทาง 5 กิโลเมตรและ 10 กิโลเมตร
อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมอันนี้นะครับเราก็หวังว่าเป็นกิจกรรมดีๆ กิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราพยายามที่จะทำขึ้นมาเพื่อหมู่ชาว BCG รวมถึงพันธมิตรทั้งหลายนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับที่ เชื่อใจเรามาวิ่งกับเรานะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะมีความสุขกันทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ
สำหรับรายได้ทั้งหมดจากกิจกรรมดังกล่าว พร้อมรายได้สมทบจากผู้บริหารพนักงานกลุ่มเบญจจินดาและพันธมิตร รวม 800,000 บาท จะนำไปบริจาคให้แก่มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิในการยกระดับการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนให้ได้รับมาตรฐานที่ดีทั่วประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News